สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม อยู่กับช่อง SK สรติการเช่นเคยครับ เรียบร้อยครับแคนเตอร์ของเรา ไม่ได้แวะเวียนมาถ่ายครับผมมาขับไม่ค่อยเสียแหวงครับ เรียบร้อยครับ ดำห้าวครับ ขี้ปูนไม่ลงครับผม เลยขี่มอไซค์มาถ่ายคลิปครับผม พอดีคันนี้เที่ยวสุดท้ายพอดีครับ เรียบร้อยครับ เสี่ยมวงกำลังไปเอาโซ่ครับผม ตักเที่ยวสุดท้ายพอดีครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มา ถ่ายครับผม เรียบร้อยครับแคนเตอร์115เทไม่ลงครับผม ผมใส่เยอะเกินครับผม เดี๋ยวให้ฮีโน่ซุปเปอร์เซีย ห่วยมาลากซะก่อน ลากให้ผม คันนี้145ครับ โซวะ เพิ่งกำลังไปเอาอยู่
เขาไม่ตายหมดอ่ะ
มันหาว พี่คอยแห้งเอาไปเทพี่ แล้วดำขึ้นสุดเว้ย มาครับผม รอโซ่ครับผม เอาโซ่คอยบ่มาเอาโซ่คอยบ่มา
ดูเรากับพี่
โซ่คอยที่แนวนี่ โซ่คอยวะ พอดีครั้งละ มาชมครับผมว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับผม เครื่องใหญ่ครับคันนี้ เทไม่ลงครับผม ในซอยข้อเสียนใหญ่เถอะวะ บ่มีขาดแม่ข่อยซื้อมา พ่อแล้วมันยาวอยู่ ฮะ
เขาจะเจ้าอะไร
กอโรด
เอาที่ว่า
เอาบ่มีแนวกอบ่ โอ้ยอย่าว่ากอใส่หูเนี่ยครับเลย
เขาใช้เท่านั้นวะ
ทางนี้มีอยู่
โอ้
มันก็สั่นแท้ล่ะโซ่
หูแหนบหูแหนบ
เพิ่นว่าโสยาที่สุดเพิ่นว่า
ผู้ใดว่า
โสสรัติการนะ
โอ้ยโซ่ผู้ลุงแสงน่ะเมีย
นี่นะนี่ก็คืนอยู่หรอกเพียงแต่ว่าให้ดำมันลงเชื่อ
มันสิคล้องจังได๋ล่ะนี่เสื่อมเลยนี่
ข้อนี้นั่น
มัดมัดมัด
มันจะใช้กัน
มัดใส่เฟรมมัดใส่ก็มัด
มันสินี่
ได้บ่ติ
มันมีเด็ก อันหนึงสอดอยู่หั่น
กูยังตัว
เพราะมันอันนี้เสื้อ เพียงแต่ว่าซอยดำมันลงเสื้อนะ โอ้ย
สั่นเด้อเว้ย
บ่สั่นดอกดึงเขาไปอีก ซอสเด็ดครับ
สัตว์เด็ดอีกแล้วโอ้ย ไป
เด็ดตัวรถดำ
นี่ครับผม FC ครับ
รถ FC
บอกแล้วอย่าไปเติมครับผม <laughs>
ใส่ว่าทำที่อะไร
บ่ไปเติม
มันขายยังไงอยู่ด้วย
บ่ไปเอาโซ่พญแหวงเว้ย
ว่าตัวไม่เห็น
อยู่อยู่ดอก
มันแก่ออกบัวเท่านั้นบาด
ห่วย
เดี๋ยวดิ
แกบอก
เออ เดี๋ยว
มัดซ้ำหนึ่งอีเต้
ฮะ
มัดซ้ำหนึ่ง
อยากแก่บ่ออกเว้ย
มัดชี้ยันยันยังหน่อย
มันดึงมาอีกป่ะดึงมาก็อีสันนะว่ะ
ขายเหมือนกันครับคันนี้28ต่อรองครับ
ต่อรอบออกเข้าไปด้วย
ซื้อก็ซื้อครับขายก็ขายแดกก็แดกว่าท่าน
เหลืออะไรเลย
<laughs> มาชมกันครับผม ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ จัดเต็มครับผม ผมจัดมาให้ ไป โอ้ยโทกแห้งไอ้เพื่อไปโทกเลย โอ้ครับ โอ้โหแรงครับผมเอ้าสายไฟสายไฟ เรียบร้อยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สั้นๆครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม
รถลากเอ๊ะมันมีแห้งเว้ย
มันก็ไหวครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
ไอ้ดันบ่ได้
สวัสดีครับ
เอ้ยแม่น